เขาเก่ง
ค่ะ
ดูเขาปลูกทุเรียนดิ
ค่ะ
ประเทศไทยที่พี่สัมผัสอ่ะปีแรกของพี่เองดีกว่าเราไม่พูดของคนอื่นของพี่เองปีแรกปลูกไป300ต้น
ค่ะ ที่ชุมพรใช่ไหมคะค่ะ
ตายไป70นะ
อ๋อ
ก็ต้องซื้อกล้าใหม่มาปลูกอีก
ค่ะ
แต่ที่นี่เขาปลูกไม่ตายกันเลยนะ
อืม
เขาเก่ง
ค่ะ
ต้นไหนป่วยเขาก็รักษาจนรอด
ต้นเนี้ยกี่年的几年了
4年，4年多，
四年啊四年
4 年多，
哦四年可以นี่ปลูกแค่แบบ4
啊，对。
ปีนะคะก็ได้ผลผลิตประมาณนี้ค่ะแต่ว่าเป็นต้นทดลองปลูก
吃过马来西亚的榴莲，但是很贵，吃不起。现在就今天就吃到了大嘴鸟的，很好，很好吃，确实是很好吃。它味道呢比较这个淡了一点，但是很香，吃到嘴里面很香，淡了一点，但是吃到嘴里面就很香很香的榴莲味，榴莲味就出来了。
เมืองซันย่าทางตอนใต้ของเกาะไหหนานหรือเกาะไหหลำทางตอนใต้ของประเทศจีน เมืองเศรษฐกิจระดับ 3 ของจีน ที่ขึ้นชื่อด้านการท่องเที่ยวทางทะเล วัฒนธรรม ผู้คน ด้วยที่ไหหนานมีพื้นที่ล้อมรอบไปด้วยทะเล มีฝนและมีอากาศที่ไม่หนาวมาก สามารถปลูกพืชได้หลายชนิด เช่นเดียวกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างทุเรียน ซึ่งถือเป็นความท้าทายใหม่ของเกาะไหหนานค่ะ
นอกเหนือจากเมืองซันย่าที่เกาะไหหนานหรือว่าเกาะไหหลำนะคะจะมีชื่อเสียงในการเป็นเมืองพักตากอากาศของจีนนะคะแล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยวทางทะเลแล้วค่ะแต่ว่าที่นี่นั้นก็ยังมีความโดดเด่นในด้านการเพาะปลูกอีกด้วยนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะทางการจีนนั้นก็มีการผลักดันให้พื้นที่ของเมืองซันย่าแห่งนี้นะคะเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการเพาะพันธุ์สวนทุเรียนค่ะอย่างที่เราอยู่ตรงนี้นะคะก็คือสวนทุเรียนต้าจิ๋วเหนียวนะคะที่อยู่ทางตอนใต้ของเกาะไหหนานที่เมืองซันย่านะคะที่นี่ก็มีชื่อเสียงอย่างมากในการปลูกทุเรียนค่ะหลังจากที่เริ่มมีการทดลองเพาะพันธุ์ปลูกทุเรียนที่นี่นะคะก็ทำให้เริ่มมีผลผลิตนะคะที่แต่ละปีนั้นผลิตได้ไม่ต่ำกว่า200 ตันค่ะแล้วก็ตอนนี้เองนะคะก็มีการส่งออกไปหลายพื้นที่ทั่วประเทศจีนค่ะหัวใจสำคัญของที่นี่นะคะก็คือการปลูกที่ใช้ระบบออร์แกนิกทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ปุ๋ยให้น้ำนะคะแล้วก็รวมไปถึงการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการดูแลสวนอีกด้วยค่ะ
เรามากันที่สวนทุเรียนต้าจิวเหนียวของบริษัทการเกษตรไหหนานยูฉีจำกัด ซึ่งมีขนาดกว่า 5,000 ไร่ หลังจากที่นี่ปลูกมาได้ 4 ปี ได้ผลผลิตในปีที่ 3 ประมาณกว่า 240 ตันต่อปี และส่งขายไปทั่วประเทศจีนค่ะ คุณตู้ไปจง ประธานสมาคมทุเรียนไหหนาน และผู้จัดการทั่วไปของบริษัทการเกษตรไหหนานยูฉีจำกัดได้กล่าวว่า เนื่องจากต้นไม้มีอายุมากขึ้น มีการบำรุงรักษาทางวิทยาศาสตร์ พื้นที่ปลูกทุเรียน และผลผลิตทุเรียนในซานย่า จึงทำให้เกิดความก้าวหน้าครั้งใหม่ในปีนี้ ขณะเดียวกัน การนำพันธุ์ทุเรียนนั้น ก็พัฒนามาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
海南柚子呢，我们引进的是从老挝引进的，你像品种这块呢，还是也并不多啊。你像我们通常吃的，类似于我们泰国的金枕啦、猫砂啊，干扰类的都有的。
คุณตู้ไปจงนะคะบอกว่าตั้งใจจะให้สวนทุเรียนแห่งนี้เป็นสวนออร์แกนิกที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ปราศจากสารเคมีค่ะทำให้ผู้บริโภคนั้นสามารถที่จะรับประทานได้อย่างสบายใจ นอกจากนี้นะคะยังระบุว่าทุเรียนในปีนี้ค่อนข้างที่จะได้ผลผลิตเป็นอย่างมาก ซึ่งล่าสุดได้ผลผลิตกว่า 260 ตันในปีนี้ ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหลายเมืองใหญ่ของทั่วประเทศจีน ซึ่งก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดด้วยค่ะ
你像我们国产榴莲的一个特点就是我们有个地理优势啊，我们能做到鲜果速熟，所说自然落果，自然落果之后，它的品质啊就有一定的保障了。跟我们东南亚的一些国家是有一定区别的。你像6、7分熟或者7、8分熟采摘下来去催熟，它的品质人工这块会有很多瑕疵的，品质方面它是不可控的。这样到市场上都会体现出来了。如果我们国产榴莲，我们在坚持做鲜果速熟，这样品质方面大家就不用再担心了，不用再开盲盒了。确切的说，我们海南国产榴莲现在没有到达丰产期，只是零星挂果而已。包括它的产果的面积，现行来说也并不大，啊。你像23年，咱们的产果量大约在50多吨的一个产量，24年今年达到了260吨的一个产量，这点产量在我们国内市场来说，它是微乎其微的。现在我们的供货比例是非常小的，比如说我们的销售商可能要1000箱，我们只能满足1箱的一个比例吧。
อย่างที่เห็นนี้นะคะก็คือทุเรียนสายพันธุ์ต้าจิ๋วเหนี่ยวค่ะก็เป็นชื่อของศูนย์ทดลองเพาะพันธุ์แล้วก็ศูนย์การปลูกทุเรียนที่เกาะไหหนานที่เมืองซันย่าแห่งนี้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้ายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยสังเกตได้ว่ากลิ่นของทุเรียนพันธุ์นี้ของที่ไหหนานเนี่ยนะคะก็จะกลิ่นไม่ค่อยมีค่ะกลิ่นจะอ่อนมากนะคะคือไม่ได้กลิ่นเลยเพราะว่า ทุเรียนที่เราเอามาผ่าให้ดูนี่นะคะเขาบอกว่ามีความสุกเนี่ยประมาณ 96% แล้วค่ะแล้วก็เผื่ออีก1วันส่งให้ลูกค้าก็สามารถที่จะกินได้เลยนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือสุกเกือบ 100% แต่ว่ากลิ่นเนี่ยยังคงเป็นกลิ่นอ่อนๆอยู่นะคะ อันนี้ดมดูก็ยังไม่ได้กลิ่นนะคะดมใกล้ขนาดนี้ก็ยังไม่ได้กลิ่นนะคะแล้วก็ ลักษณะเนื้อของเขานะคะก็จะเป็นลักษณะ กรอบนะคะกรอบหน่อยๆนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นลูกค้าชาวจีนเขาจะนิยมรับประทานทุเรียนที่สุกนะคะแล้วก็มีความนิ่มมากกว่าค่ะแต่ว่าถ้าเป็นที่เมืองไทยบ้านเราก็จะนิยมกรอบนอกนุ่มในนะคะ Taste เขาเนี่ยก็จะมี texture ค่ะ ก็คือกรอบนอกนุ่มในนะคะ แล้วก็กลิ่นจะไม่ค่อยมีค่ะ กลิ่นจะอ่อนมากนะคะ แล้วก็ รสชาติเนี่ยนะคะจะไม่หวานแต่ว่าเป็นลักษณะมันๆนะคะ ก็ จะเป็น อีกทางเลือกหนึ่งเนาะสำหรับลูกค้าชาวจีนที่เขาอยากจะกินทุเรียนหรือว่าคนที่ชอบทุเรียนก็สามารถที่จะเลือกซื้อทุเรียนได้หลากหลายมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าทุเรียนที่ปลูกที่เมืองสัญญาของมณฑลไหหนานนี้ด้วยค่ะอร่อย
干的甜。吃过马来西亚的榴莲，但是很贵，吃不起。现在就今天就吃到了大嘴鸟的，很好，很好吃，确实是很好吃。它味道呢比较这个淡了一点，但是很香，吃到嘴里面很香，淡了一点，但是吃到嘴里面就很香很香的榴莲味，榴莲味就出来了。
ทุเรียนเนี่ยนะคะแบบสวนใหญ่มากๆเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้คุยกับเหล่าป่านบอกว่ามีขนาดพื้นที่เนี่ยมากกว่า 40,000 หมู่นะคะ หรือว่าตีเป็นเลขกลมๆเนี่ยประมาณ 20,000 ไร่นะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถผลิตทุเรียนแต่ละปีนะคะ ไม่ต่ำกว่า 200 ตัน ต้นทุนเขาสูงค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นสวนที่ปลอดการใช้สารเคมี ก็จะเน้นการใช้ปุ๋ยออร์แกนิกนะคะที่มาจากพืชแล้วก็สัตว์ในท้องถิ่นนะคะ ก็คือจากปลาเล็กๆนะคะ แล้วก็แบบเปลือกถั่วด้วยนะคะ
ทุเรียนที่นี่ค่ะมักจะให้ผลผลิตในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมนะคะหรือว่าในช่วงกลางปีค่ะแต่ว่าถ้ามาในช่วงเดือนกันยายนนั้นก็จะเห็นผลผลิตบ้างเป็นบางส่วนนะคะหากสังเกตลักษณะของต้นทุเรียนที่นี่ค่ะก็มักจะพบว่ามีการผูกเชือกผลทุเรียนกับต้นทุเรียนเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกหล่นในช่วงที่มันสุกหรือว่าเจอพายุขณะเดียวกันก็ยังใช้เทคโนโลยีในการดูแลทุเรียนในสวนด้วยค่ะ
包括现在我们来测试啊，我们要保证一年6到8个月是有鲜果是没有问题的，从技术的角度上来说是没有问题的。
อ๋อ这个几年了哈？ต้นเนี้ยกี่年เลย几年了
4年多
四年啊，四年
啊，4 年多
哦，四年可以用。
啊，对。
นี่ปลูกแค่แบบ4 ปีนะคะ ก็ได้ผลผลิตประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเป็นต้นทดลองปลูก
เรามาเจอเกษตรกรไทยที่ทำสวนทุเรียนมาหลายสิบปีนะคะก็เดินทางมาศึกษาดูงานที่นี่มองว่าการปลูกทุเรียนที่ไหหนานนั้น ได้ใช้หลักการทางเทคโนโลยีเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องของการลองผิดลองถูกการวิจัยสภาพพื้นที่คุณภาพดินน้ำอากาศ ทำให้ทุเรียนของไหหนานนั้นเป็นที่น่าจับตามากยิ่งขึ้นค่ะ
ยังมีลูกให้หนูดูบ้างปะ
recheck ยังไงบ้างคะเขามีเครื่องมือในการเช็คยังไง
พี่ก็จะมาเจอเครื่องมือที่นี่แหละเป็นเครื่องเอ็กซเรย์ ตอนแรกเขาไม่รู้รายละเอียดมาก
ค่ะ
เขาก็ไปเขียนลงโปรแกรมต่อไป ว่า ลักษณะของลูกทุเรียนแบบนี้ คุณภาพเนื้อทุเรียนแบบไหน ก็สำเร็จไปแล้ว ตอนนี้ยกเครื่องไปพัฒนาต่อแล้ว
อืม
ลักษณะของเนื้อทุเรียนเหรอฮะ
ค่ะ
ที่มีคุณภาพใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็อันดับแรกเลยอะ รสชาติ
อืม
หวาน
ค่ะ
มัน
ค่ะ
เขาเรียกตัวย่อว่าบริดใช่ไหม
ค่ะ
มันอยู่ที่ 35-37 บิต คือหวานมาก
ค่ะ อา
เอาเป็นว่าคุณภาพทุเรียนที่เนี่ย วันข้างหน้า ไม่ด้อยกว่าที่ไหนเลย
ค่ะ
อร่อย
ค่ะ
<laughs> อร่อยจริงๆ
ความหวานต้องอยู่ในระดับกี่บิตคะ
จริงๆแล้วสิ่งที่วงการทุเรียนต้องการที่ประเทศไทยที่พี่สัมผัสมานะ
ค่ะ
ต้องให้ 32 บิต
อืมค่ะ ถึงจะพอดีค่ะ
ทำขบวนการเอาความชื้นในลูกทุเรียนออกมาหมด
ค่ะอืม
มันเลยหวาน
ค่ะ
แต่ถ้าว่าความชื้นในลูกทุเรียนยังมีอยู่เนี่ย โอกาสที่ลูกทุเรียนจะเป็นเชื้อรามันก็มีสูง
อืม
เพราะฉะนั้นลักษณะการเก็บเกี่ยว ต้องมาเป่าพัดลม ไล่ความชื้นออก
ค่ะ
เขาก็จะได้ความหวานสูงขึ้น เชื้อราก็โอกาสที่เขาจะเกิดก็น้อยลง
ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นทุเรียนเก็บเกี่ยวมาปุ๊บเนี่ย ควรจะไล่ความชื้นออกจากทุเรียน
อืม
อย่างสมมุติว่า <coughs> เราอยู่ที่ไหหนาน
ค่ะ
เราต้องส่งไปเมืองอื่นที่ไกลๆ
ค่ะ
ถ้าเราไล่ความชื้นออกไม่หมด
อืม
โอกาสเป็นเชื้อราก่อนถึงปลายทาง
ค่ะจะเอาดอกเอาลูกเอาอย่างเงี้ยต้องแบบมีเทคนิคไหมคะ
ถ้าหมอนทองเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องว่ารอฤดู เราสามารถช่วยเขาสร้างใบได้3ใบ เราก็ตัดแต่งกิ่งให้เขารับแสงปรุงอาหาร แล้วก็เราไปงดน้ำ
ค่ะ
ทางดิน
ค่ะ
ให้เขาเครียด
ค่ะ
พอเขาเครียดเนี่ยเขาก็จะออกดอก
อื
แทนที่จะออกใบ
ม ค่ะ
ทุเรียนปกติเขาอะถ้าเราไม่ไป พูดง่ายๆว่าเราไม่ไปแกล้งเขา เขาก็จะสร้างแต่ใบ จริงแล้วทุเรียนมันไม่ยากนะ แต่ตอนพี่อยู่ที่ไทยอ่ะพี่มองเป็นเรื่องยากนะ
มาอย่างนี้เราเห็นแบบเทคนิคของเขาเนาะเราได้เรียนรู้จากเขามองว่าทุเรียนไหหนานจะแบบไปได้ไกลขนาดไหนน่าจะแบบดังขนาดไหนได้
เราเห็น ไกล ไหหนานกวางซีหนานหนิงแถวเนี้ยปลูกได้หมดเลย
อ๋อทางใต้ใช่ไหมแถวมณฑลกวางตุ้งกวางซีอืมลักษณะของดินด้วย
ทางใต้ปลูกได้หมดเลย เขาดูดินเขาดูละเอียด
ค่าของดิน ความเป็นกรดเป็นด่างอืม
เขาเก่ง
ค่ะ
ดูเขาปลูกทุเรียนดิ
ค่ะ
ประเทศไทยที่พี่สัมผัสอ่ะ ปีแรกของพี่เองดีกว่า เราไม่พูดของคนอื่น
ค่ะ
ของพี่เองปีแรกปลูกไป300ต้น
ที่ชุมพรใช่ไหมคะค่ะ
ตายไป70 ก็ต้องซื้อก้าใหม่มาปลูกอีก
อ๋อ ค่ะอืม
แต่ที่นี่เขาปลูกไม่ตายกันเลยนะ
อืม
เขาเก่ง
ค่ะ
ต้นไหนป่วยเขาก็รักษาจนรอด แต่การเจริญเติบโตมันช้าหน่อย
ค่ะ
แต่คือเขารอด
ค่ะ
เป็นเพราะว่าเขามีทุนด้วยเนาะ
มีทุนมีหน่วยงานสนับสนุน
เราชาวสวนบางทีเราถอนทิ้งดีกว่าปลูกใหม่
ค่ะ
อยู่ที่6องศาอย่างเงี้ย
ก็ไม่เป็นปัญหา
ไม่เป็นปัญหา
อ๋อ ก็คือแสงจะสำคัญมากกว่าในการเป็นปัจจัยหลักเนาะไม่ใช่เป็นปัจจัยหลัก
แสง ใช่ ใช่
ในการปลูกทุเรียน
ใบเขาสังเคราะห์แสง
ค่ะ
ปรุงอาหารกลับไปเลี้ยงต้นเลี้ยงลูก
ค่ะ
ทุเรียนเขาเป็นอย่างนั้น
ก่อนหน้านี้ไหหนานเคยมองว่าไม่เหมาะสมในการปลูกทุเรียนนะคะ แต่ว่าปัจจุบันได้พัฒนาเทคโนโลยีรวมไปถึงการวิจัยสภาพของดิน อากาศ และปัจจัยอื่นๆ ทำให้ที่นี่สามารถดำเนินการปลูกทุเรียนได้ค่ะ
正常呢，我们还是一个这个产业呢是个发展，还是一个初级阶段。你像我们也在学泰国的经验，马来西亚的一个经验，我们都在参考。因为毕竟这两个国家在榴莲产业发展的比较早，源头也比较多，经验也比较多。而是不同的一点，我们在结合东南亚种植管理的经验的同时，我们是根据海南的气候特点进行了一个调整。比如说在肥料使用方面，我们大量的使用了生物有机肥料，这样呢是大大的增加了就是榴莲果肉的口感，和一个香气，这也是取得了很大的一个成功的。比如说我们3、4年的树结果，在东南亚来说，可能这个果子不会好吃，但是在我们国内就大量使用有机肥之后，它的果肉的口感和香气可以跟陆熟果子啊的10年以上的树的口感去媲美是没有问题的。因为我们国内这么大市场我们都满足不了，我们为什么还要走出去啊？没有必要嘛。我们现行呢，国产榴莲的发展，主要的目的我们把品质提升上来，供给我们国内一些满足我们国内一些对品质要求比较高的一个人群的一个需求。因为我们国内啊，随着中国人的生活水平逐步的提高，我们对于果品的品质也是要求越来越高了。现行来说，我们进口的果子，现行是满足不了我们国内这部分人群的一个从品质上的一个需求。我们把这部分的人群把握住已经不错了。
และนี่ก็คือทั้งหมดของจับจ้องมองจีนในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่เป็นประจำทุกวันเสาร์ 14:30 น.ทาง Nation TV ช่อง 22 วันนี้สวัสดีครับ